เราไปดูนะครับผลิตภัณฑ์ตัวแรกในกลุ่ม Regional ของเรา ตัวนี้เราตั้งชื่อว่า Cover More Cover คืออะไรครับ ครอบคลุมทุกอย่างเลย แล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญใน Cover More ก็คือถั่งเช่า กับสารสกัดจากโสมมีสองชนิดด้วยกันที่เป็น active ingredient โดยเฉพาะอย่างยิ่งถั่งเช่าเนี่ย สมัยก่อนเป็นไงครับ มีคนพูดถึงถั่งเช่าไหม ไม่มี เดี๋ยวนี้คนพูดถึงเยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ จนกระทั่งอะไรล่ะ เกิดกระแสของถั่งเช่าเกิดขึ้น ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ต่อให้พูดเราก็ไม่มีโอกาสได้ทาน เพราะอะไร เพราะถั่งเช่าในสมัยก่อน เราจะต้องหาซื้อจากไหน จากจีน จากทิเบต จากมองโก ต้องเป็นพื้นที่มีหิมะตก อากาศหนาวเย็นนะครับ ถึงจะเพาะถั่งเช่าได้ ไม่ใช่ว่าเพาะถั่งเช่า คือถั่งเช่าที่ขึ้นจากธรรมชาติ และกิโลหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมครับ 800,000 ถึง 1.2 ล้าน ผมเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วเนี่ยได้ไปฮ่องกง ปรากฏว่าถั่งเช่าเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900,000 มีแบบเกรด A เกรด B นะครับ เกรด C แต่เกรดถูกสุดเนี่ยอยู่ที่ 650,000 แต่เกรดดีสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน เราไม่มีปัญญาทานหรอกครับ สกัดมา1แคปซูลเนี่ยไม่มีปัญญาทาน เรียกว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยผมคำนวณแล้วอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,200 นะครับ เราไม่มีปัญญาทาน แต่ทีนี้โชคดีที่ถั่งเช่าเนี่ยเพาะได้ในประเทศไทย เพาะที่ไหนครับ เขาใหญ่กับทางภาคเหนือที่อากาศหนาวเย็น พอเพาะได้จึงสกัดออกมาเป็นสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ในนี้เอาเรียกว่าสรุปง่ายๆแล้วกัน ถั่งเช่ามันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ ถั่งเช่าช่วยในเรื่องของหลอดเลือดนะครับ ถั่งเช่าช่วยในเรื่องของหลอดเลือด พอพูดถึงในการป้องกันโรคหลอดเลือดได้เนี่ย โอ้โห พวกเราสบายใจได้ เราไม่ต้องกลัวในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง เราไม่ต้องกลัวในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ ที่เป็นเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิต โรคไต โรคอะไรครับ โรคหัวใจวายไงครับ หลอดเลือดหัวใจขาดเลือด และหลายคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากสาเหตุอะไรครับ หลอดเลือดในสมองทำไมครับ มันตีบ มันแตก หรือมันตันไปเลย ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โรคหลอดเลือดเนี่ย ปัจจุบันเป็นโรคที่คนเป็นมากที่สุดในโลก พวกเราเนี่ยอยากจะเป็นโรคหลอดเลือดกันก่อน หรือว่าป้องกันดีกว่า ป้องกันดีกว่า แต่ส่วนใหญ่โรคหลอดเลือดเนี่ยเป็นโรคที่มาแบบเงียบๆ เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว เคยเห็นไหมครับว่าคนที่เป็นโรคหัวใจวายตายเนี่ย เขาไม่เคยแสดงอาการมาก่อน อยู่ๆล้มฟุบไปเสียชีวิตเลย จริงๆเนี่ยโรคมันมาแบบเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าจะป้องกันโรคนี้ได้ถั่งเช่าเนี่ยสุดยอดจริงๆช่วยขยายหลอดเลือดซ่อมแซมหลอดเลือดแล้วก็ลดการอักเสบของหลอดเลือดมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับอยู่หลายตัวด้วยกันทั้งรวมทั้ง SOD ด้วย Superoxide Dismutase แล้วมันไปเพิ่มไนตริกออกไซด์ในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงขึ้นพอช่วยในเรื่องของหลอดเลือดได้ สิ่งที่ตามมา พอช่วยหลอดเลือด จึงช่วยทำให้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับสุภาพบุรุษไงครับ เพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยครับพอขยายตัวขึ้นเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายได้ดีขึ้นจึงทำให้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับสุภาพบุรุษเรียกว่าตรงไปตรงมา ทีนี้ จึงเกิดเหตุการณ์นะครับนายพลก็ทานถั่งเช่ากันเพราะมันขยายหลอดเลือดดีนั่นเอง เอาละใครในห้องนี้บ้างครับที่มีหลอดเลือด มีไหมครับมีทุกคนนะ แล้วเราคิดว่าพวกเรามีหลอดเลือดคนข้างนอกมีหลอดเลือดไหมครับ แล้วใครได้มีโอกาสดูแลหลอดเลือดบ้าง ส่วนใหญ่จะดูตอนไหนไหมครับผมเป็นแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่จะดูแลหลอดเลือดตอนที่ มีอาการแล้ว ส่วนใหญ่จะดูแลหลอดเลือดตอนที่ตรวจร่างกายประจำปีปรากฏว่าไขมันในเลือดสูงนะครับเช่นคอเลสเตอรอลมากกว่า200ไตรกลีเซอไรด์มากกว่า150หรือมากกว่า170แล้วแต่บางแลบ แล้วก็เป็นอย่างนี้มาพักหนึ่ง ทำไงดีนะคุณหมอต้องให้ยาลดไขมันในเลือดแต่ไม่รู้ว่าหลอดเลือดตีบไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะอาจจะตีบไป 20% เหลือที่ใช้งานได้อยู่ 80% ช่องมันแคบลงแคบลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถั่งเช่าช่วยได้แล้วพอใส่โสมลงไปด้วยโอ้โหเติมเต็มเลยเรียกว่าเป็น2สุดยอดรวมอยู่ในนะครับในเม็ดเดียวกัน